วันนี้เดินบิณฑบาต มาเจอบุญหลวง บุญหลวงมาแล้ว บุญหลวงมารอตรงนั้นนะ บุญหลวงเดินมา ดูเหมือนเดินไม่ค่อยมีแรงแล้ว เจ็บแข้งเจ็บขา เดินมาหาหลวงปู่ มีเพื่อนบ้านทักทาย บุ๊กเบ๊ก บุ๊กเบ๊ก บุญหลวงดักรอหลวงปู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเดินไปไหน มีเพื่อนบ้านทักทาย บุ๊กเบ๊ก บุ๊กเบ๊ก โอ้ย บุญหลวง เนี่ย ไหนดูดิ บุญหลวงมานี่เลย <laughs> ไม่เจอตั้งนาน ดูดิ โอ้ มีเห็บหมัดด้วยเนี่ย มีเห็บหมัดด้วย เห็บหมัดด้วย โอ้ย เห็บหมัดเยอะแยะเลย เห็บหมัดเยอะแยะเลย อยู่วัดด้วยกันเนาะ ไปนะ เดินตามหลวงปู่อยู่วัด อยู่วัดนะลูกนะ ไปเลย ตามหลวงปู่อยู่วัดนะ ไปเล่นกับแมวที่วัดเนาะ ไปเนาะ ตามหลวงปู่ไปวัดนะลูก ตามหลวงปู่ไปวัดนะ อยู่วัดนะครับ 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 โอ้ แล้วอยู่ข้างนอกได้กินอะไรที่ไหนลูก กินข้าวกินน้ำที่ไหนเนี่ย ฮะ กินข้าวกินน้ำที่ไหน นอนที่ไหน เฮ้ย กินข้าวกินน้ำนอนที่ไหน หนาวหรือเปล่า หนาวนะเนี่ย เห็บหมัดคันเต็มตัวเลย เห็บหมัดคันเต็มตัวเลย ไป เดินเลยนะ เข้าวัดเนาะ เดินไปวัดด้วยกันเนาะครับ ไปวัดด้วยกัน โน่น เดินตามถนนนี้ไปเนี่ย วัดที่ตัวเองเคยไปไง นะ ไป เดินเร็ว เดินเร็ว ระวังรถนะ ระวังรถนะครับ เดินรถมานะ รถมา ระวังรถนะครับ ระวังรถนะ รถมาครับ หลบ หลบหน่อย เก่ง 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 เดินริมๆ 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 นะ ไป ริมๆ เดินริมๆ เก่งเนาะ เก่งนะครับ ไปแล้ว เดินไปแล้ว เก่ง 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 อยู่วัดกับหลวงปู่เนาะ อยู่วัดกับแมว หลวงปู่จะดูแล ให้อาหารกินเนาะ ดูแลเรื่องเห็บหมัด ไปแล้ว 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 น่าสงสารจัง เจอกันมาหลายปีแล้ว ให้ไปอยู่วัดก็ไม่ไป ไปเดี๋ยวๆ ก็กลับ เช้านี้บรรยากาศดีดีครับ เดินมาพบบุญหลวงด้วย พบบุญหลวง ตอนนี้กำลังเดินข้ามสะพาน บุญหลวงข้ามสะพานไปเลยนะลูกเนอะ เดินไปถึงวัดเลยนะครับ เดินไปถึงวัดเลยนะ เก่ง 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 เดินไปลูก เดินไปอีก ไปเรื่อยๆ ครับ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  <laughs> ครับ คลิปนี้ก็ถ่ายบุญหลวงให้กับทุกคนทุกท่านที่ติดตามดู ได้ดูได้ชมกันว่าบุญหลวงมาต้อนรับหลวงปู่ ทักทายกัน แล้วก็จะเดินตามไป ไม่รู้ว่าจะถึงวัดหรือเปล่าเนาะ ไปถึงวัดก็ดีไป จะได้ดูแลเขาหน่อย ให้ข้าวให้น้ำกิน ดูแลเรื่องเห็บหมัดด้วย คันจังเลย ดวงอาทิตย์ตรงถนนพอดี <laughs> ดวงอาทิตย์ตรงถนนพอดีเลย บุญหลวงเดินตามมาเรื่อยๆ นะลูกนะ คลานไปด้วย เดินตามไปด้วย คลานไปด้วย ไป เดินตามถนนนี้ไป เดี๋ยวอีกนิดนึงแล้ว จะถึงวัดแล้ว อีกกิโลเดียวครับ อีกกิโลเดียว ไปเร็ว เดินตามไปเร็ว โอ้ บุญหลวงเก่ง วันนี้บุญหลวงเก่งแล้ว เดินตามมาเกือบถึงวัดแล้ว เกือบถึงวัดแล้ว ตอนนี้เดินตามมา ถึงสวนผักแล้ว ถึงสวนผัก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูก อีก 800 เมตรครับ 800 เมตรจะถึงวัดแล้ว <laughs> เก่ง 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 วันนี้บุญหลวงเดินไกลเลย ตามหลวงปู่มาถึงนี่แล้ว <laughs> ดูที่ว่าจะถึงวัดหรือเปล่า ติดตามกันไปนะครับ ติดตามไปเดินถึงวัดไหมเอ่ย อีกหน่อย ไปอีกหน่อยลูก ไปอีกหน่อยลูก เลี้ยว เดินข้างหน้านู้น เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ถึงป้ายวัดแล้ว เร็วๆ เดินไปอีกหน่อย ไปอีกหน่อยครับ <coughs> บุญหลวงเดินมาเลี้ยวเข้าวัดแล้วครับ มาเลี้ยวมาทางนี้ลูก เลี้ยวมาทางนี้ครับ มาทางนี้ มาทางนี้ ตามมา ตามมาเลย โอ้ย บุญหลวงเก่งจังเลย วันนี้บุญหลวงมาแล้ว บุญหลวงมาแล้ว แวะอีกหน่อยละ <laughs> แวะอะไรอีกหน่อยหนึ่ง แวะดมสำรวจเส้นทางก่อน เดี๋ยวคงจะหนีกลับหรือเปล่า ขับถ่ายก่อน วิ่งมาถ่ายแล้ว โอ้ ถ่ายตรงนั้นก่อนเนาะ ครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้ว อีกนิดเดียว อีกไม่ถึง 500 เมตรแล้ว ถึงวัดแล้ว ครับ ขอนำภาพบุญหลวงเดินตามหลวงปู่มา <laughs> จะเข้าวัดแล้วครับ จะเข้าวัดแล้ว เดี๋ยวได้รู้จักกับเหมียวเหมียวที่วัดเนาะ เหมียวบุญหลวงเนาะ ครับ หลวงปู่จะดูแลให้นะครับ ดูแลให้เนาะ ได้กินข้าวกินอาหารอร่อยๆ กับน้องแมวเนอะ เป็นเพื่อนกันนะ เข้าไปหน่อยลูก หน่อยจะถึงแล้วลูก จะถึงวัดแล้วครับ วันนี้ FC ทั้งหลายทุกท่าน น้องบุญหลวงเข้ามาถึงวัดแล้ว เข้าถึงวัดแล้ว เดี๋ยวรอเหมียวเหมียวได้ยินได้กลิ่น ก็จะออกมาต้อนรับกันหรือไม่ เดี๋ยวลองดูเนาะ ลองดูว่าจะมีอาการเช่นไร มาถึงวัดแล้ว ติดตามต่อไปครับ ติดตามต่อไป น้องเหมียวเดินมานู่นแล้ว น้องเหมียวเดินมาสองสามเหมียวแล้ว <laughs> คอยดูกันนะครับว่าเป็นอะไรยังไงต่อ ทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อยครับ ทักทายกันหน่อย มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวบุญหลวงมานี่ บุญหลวง อ้าว หลวงถอยกลับ หลวงกลัวเหมียว เหมียวเหมียวออกมาต้อนรับบุญหลวงนะ เหมียวเหมียวต้อนรับบุญหลวง บุญหลวงกลัวเหรอลูก ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว กลับแล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อนลูก เดี๋ยวปู่ให้ข้าวกินก่อนเนาะ มานี่ มานี่ มาเร็ว บุญหลวงไม่ยอมกลับไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนเนาะ เอาอาหารให้กินนิดนึง ตามหลวงปู่มาถึงนี่เลยเนาะ หลวงปู่ถึงนี่เนาะ ไม่ต้องไปแล้วนะลูกนะ ถ้าอยู่ด้วยกันนี่ได้ก็อยู่เถอะลูก ปู่เอาเห็บหมัดออกให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้กินข้าวนะลูก ข้าวตรงนี้นะ มากินข้าวตรงนี้มา เก่งนะลูกเนาะ เก่งนะ ไป กินข้าวก่อนเนาะ กินข้าว กินอาหารก่อน เดี๋ยวแอบกินตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวแมวมาแย่ง เดี๋ยวแมวกินต่างหากลูกนะ ไป <laughs> เก่ง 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 ครับ วันนี้ก็ถ่ายรูป ถ่ายภาพที่น้องบุญหลวงตามหลวงปู่มาถึงวัด ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน เดี๋ยวให้อาหารเขากินตรงนี้ ก็จะได้ เขาคงจะไม่อยู่ด้วยหรอก จะแยกย้ายกลับไป ก็ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่าน ที่ติดตามคลิปหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอให้พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแยกระหว่างเหมียวกับบุญหลวง ให้บุญหลวงกินตรงนี้ก่อน กินข้าวข้างถนนเนี้ยนะครับ จบแค่นี้เนาะ จบ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ เหมียวเหมียวไม่ต้องยุ่งนะครับ บุญหลวงมาหา ให้บุญหลวงกินข้าว ไม่ต้องยุ่งเขานะ มานี่ มานี่ <laughs> กลับวัดเข้าวัดเลย กลับวัดเข้าวัดเลย กลับเข้าวัดเลยครับ ไป เข้าวัดแล้ว เข้าวัดแล้ว เหมียวได้ยินเสียงหลวงปู่มากันเยอะแยะเลย มาเยอะแยะเลย เข้าวัดเร็ว เข้าวัดเร็ว เข้าวัด เข้าวัดมาเร็ว เข้าวัดเร็ว ไม่ต้องมาละ เดี๋ยวรถชนนะ รถชนตูดละ เร็ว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  ไปเร็ว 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 ตื่นเต้นเหรอลูก ตื่นเต้น บุญหลวงกินข้าวอยู่นั่นแหละ เอาแมวแมวเข้าวัดกันแล้ว แมวแมวเนาะ แมวแมวเข้าวัดกันแล้ว